ยามเย็นนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ หมดแดดก็มืดเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะอ่ะเราก็ยังคงอะค่ะ อยู่กันที่บ้านสวนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาเช็คน้องฝรั่งนะคะห่อตามออเดอร์ให้กับคุณลูกค้า เพราะว่าห่อไม่ทันเลยค่ะ ดกมากนะคะ ดกมากเลยนะคะ เพื่อนๆค่อยๆห่อไปนะคะคุณลูกค้า แล้วก็เนี่ยค่ะ รอบนี้ค่ะ สุดจัดเลยนะคะ ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่จริง ๆนะคะ ใหญ่แล้วก็ดก รอบเนี้ย ลูกค้าก็จะได้สินค้าที่ค่อนข้างเนี่ยบอกได้เลยนะ สุด เพราะว่าอะไรช่วงฤดูปลายฝนต้นหนาวค่ะ เป็นช่วงที่ฝรั่งอะค่ะ สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็เหมาะกับฤดู เพราะว่าช่วงฤดูหนาวค่ะ ฝรั่งเขาเป็นฝรั่งฝรั่งไต้หวันเนาะเขาชอบอากาศอะค่ะ เย็นอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็แสงแดดอะค่ะ ก็จะไม่ไปทำลายสีผิวนะคะ เพราะฉะนั้นฝรั่งในรอบของช่วงปลายฝนต้นหนาวนี้นะคะ หลังจากที่ห่อแล้วเนี่ย คุณลูกค้านับไปเลยนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบ วัน เจ็ดสิบ วันนะคะ ถึงจะตัดได้นะคะ เก่งบอกได้เลยว่ารอบนี้ค่ะ สุดจัดนะคะอ่ะลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่จริงๆ สวยด้วยเพื่อนๆนะคะ มาดู ดูดิคะสวยเห็นไหมสวยมากนะคะอ่ะเดี๋ยวเราห่อกันนะคะ เพื่อนๆห่อให้กับคุณลูกค้าที่รักของเก่ง บอกได้เลยว่าใครได้กินผลไม้บ้านสวนเราอะค่ะ คนนั้นโชคดี เพราะว่าอะไร เพราะว่าเก่งเลี้ยงด้วยอินทรีย์ แล้วก็เก่งค่อนข้างค่ะ ใส่ใจนะคะ เพราะว่ารสชาติที่นี่อะค่ะ อย่างที่ว่าค่ะเอ่อเป็นรสชาติที่แบบธรรมชาตินะคะ กินแล้วค่ะ ก็มีความเป็นธรรมชาตินะคะ เพราะว่าเก่งอยู่อาศัยที่นี่ เก่งใช้อะค่ะ ปุ๋ยเขาเรียกว่าปุ๋ยที่มันเป็นปลอดภัยเนาะ ปุ๋ยอินทรีย์จริง ๆ เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหมัก ไม่ว่าจะเป็นอ่าตัวป้องกันแมลงนะคะ เมทาบิล ถึงต้นทุนจะแพงนิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไร เพื่อความปลอดภัย การดูแลผลไม้อะค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย โดยเฉพาะอะค่ะ เราตัดปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมีการแต่งกิ่งนะคะ ถ้าเราไม่แต่งกิ่งอะค่ะ ไม่ได้หรอกค่ะ เพื่อนๆผลไม้มันจะแบบว่ามันจะโทรมเนาะ เพราะว่าใบของเขามันก็จะมีใบแก่ด้วย แล้วก็ในระหว่างที่เราเก็บเกี่ยวอะค่ะ แต่ละรอบเนี้ยค่ะ เราก็ต้องมีการนะคะ พักฟื้นต้นด้วยนะคะ พักฟื้นแล้วก็ให้อาหารแล้วก็ทำสาว ที่เขาเรียกทำสาวหรือว่าตัดเกกตัดแต่งกิ่งนั่นแหละค่ะ พร้อมที่จะให้ชุดใบอะค่ะเขาสร้างขึ้นมาใหม่ เก่งบอกได้เลยว่าที่บ้านสวนเราเนี่ย เรามีการตัดแต่งตลอดนะคะ เราเก็บเกี่ยวเสร็จ เราก็จะมีการเนี่ยค่ะทำสาวเลย แล้วก็ประมาณสักสามเดือนถึงหกเดือนนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาค่ะ แต่งกิ่ง แล้วก็ค่อยๆอะค่ะทำเขาเรียกว่าทำทำลูกเนาะฮอร์โมน ฉีดฮอร์โมนให้เขานะคะ เพื่อที่จะแตกตาดอกขึ้นมาใหม่อ่ะวันนี้ค่ะ ผลไม้เนี่ย เราตัดแต่งเรียบร้อย เราออกเก็บเกี่ยวเรียบร้อย เราก็ต้องมีการพักฟื้นต้น ลูกค้าก็เข้าใจตามนี้นะคะ เพราะว่าบางทีลูกค้าก็ไม่เข้าใจค่ะ เพราะว่าเก่งมีการพักฟื้นตลอดนะคะ เก็บปุ๊บพักฟื้นต้น แล้วก็ค่อยแตกตาดอกขึ้นมาใหม่อ่ะวันนี้ค่ะ การดูแลส่วนผสมผลไม้งานเยอะมากนะคะสำหรับบ้านสวนเราเก่งบอกได้เลยว่าค่อยๆทำไปนะคะ แล้วก็ดีตรงที่เราได้ใช้เวลาค่ะ ให้เกิดประโยชน์นะคะ ผลไม้ออกมาเราก็ได้กินแน่นอน มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนเกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนส่วนผสมผลไม้ยืนต้น ถ้ายังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันแล้วเข้ามาดันคอมเมนต์ให้กันด้วยนะคะสำหรับเกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนส่วนผสมผลไม้ยืนต้น วันนี้เก่งก็ต้องลาไปก่อนนะคะ รีบห่อมืดแล้วค่ะ มืดๆค่ำๆนะคะอ่ะเนี่ยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ดกจัดนะคะ ดกจัดแต่ละลูกสวยๆทั้งนั้นเลยนี่สวยๆทั้งนั้นเลย โอเค ต้นทุเรียนนะคะ ต้นทุเรียน ต้นฝรั่ง คันไปด้วยฝรั่งไส้แดงนะคะอ่ะวันนี้เก่งก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้เก่งกับบ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนส่วนผสมผลไม้ยืนต้นไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมได้คอมเมนต์ด้านล่าง อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดรับชมในคลิปต่อไปที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ